สวัสดีครับผมมาพบกับคลาสต้อมคนเดิมบางนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู นี่นะครับผมอะไรเอ่ย หนูนานะครับผม แต่ว่าเราจะมา ฟิวชั่นหรือว่าประยุกต์ จะทำหนูนาเมนูย่างพะโล้นะครับผมใครเคยกินบ้างนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ใครที่กินแบบมีกลิ่นรสชาติแฝงไม่ใช่นะครับผมมีกลิ่นเฉพาะของเขาไม่ได้นะครับผมก็เลยเอามาหมักพะโล้แล้วก็ไปย่างประมาณนี้ ก็ไปได้ สูตรมาจากในคลิปนะ ก็นี่เลยนะครับผม พะโล้ที่ใช้กับ วัตถุดิบของเราก็ เป็นพะโล้เป็นน้ำพะโล้ตาฟ้าไทยนะครับผม อร่อยสะดวกประหยัดนะครับผม ต้อง ตราฟ้าไทยนะครับผม ก็มาหมักกับ วัตถุดิบของเรานะครับผมวัตถุดิบของเราก็คือหนูนานะครับ สำหรับคนที่ ไม่กินหนูนาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็การทำเมนูนี้เพื่อให้ คนที่กิน วัตถุดิบหรือว่าหนูหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มีกลิ่นเฉพาะของเขา แบบไม่สนิทไม่อร่อยนะครับผมก็เลยเอานำเสนอนำเสนอ เมนู หนูหมักพะโล้นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง ไม่ได้อ้วนนะครับผม แค่อึ่ม
เถอะไหน โลเว้าบ่คาดมันมันเป็นหม้อเหมือนหม้อ เอาไว้ให้ต้องโลเด้อ
อืม ประมาณนี้เลยนะครับผมรอย่างเลยนะ อุ้ยอุ้ย แต่ท่านผู้ชมคงไม่ได้กิน เอาแบบ ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ครับ เอ๊ะคุณพูดผิดหรือฉันเข้าใจอะไรผิด <laughs> อืมหุย หอมจริงนะครับผม
ให้ลูกไปนอนอยู่บ้านสบายๆมากกว่า นายไม้ได้แตะดอกนิ้วเหมือนชายชราไม่รู้ภาษา แล้วตอบให้คมไปว่า ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เฮ้อ แล้วบอกว่าตาคมพาฉลามฟังละครวิทยุมากไป ทีก็ไม้พูดนิ่ง หลังจากลอบมาจากหนังที่ลักลอบมาขโมยเครื่องมือตัดไม้ รวมไปถึงไม้ท่อน้ำที่ทำเอาไว้ขาย เพราะมันมีมูลค่ามาก
พอดีบ่มี ขวดปัก
หอมหวน
ก็เทน้ำให้เด็กชายล้างหน้า
ว้ายไม่เห็น ก็ไฟแรงไปหน่อยนะครับผมนี่โอ้โห ต้องดูดีๆนะครับผมเพราะว่าหมักน้ำพะโล้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เถียงกับพ่อแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะ หาว่าไม่โอ้ยปวดประสาทนะครับ <laughs> ก็จะเกรียมๆนิดนึงนะครับผม โอ้โห วุ่นวายนะ งอนไปแล้วหาว่าไม่นะครับผมหาว่าจะแข็งนะนุ่ม ประมาณนี้เลยนะ นี่โอ้ ดูล่ะ
ย่างเข้าข้างกัน
นี่นะครับผมใกล้ๆก็จะเกรียมๆขอบๆนิดนึงเพราะว่าไฟเริ่มย่างแต่แรกมันจะเกรียมตอนตอนแรกนะครับผมไหม้นิดหน่อย ถ้าดูดีๆมันไม่ไหม้นะครับผมเพราะว่ามัน เป็นเครื่องพะโล้นะครับผม <laughs> นี่ ดูนะครับผม ประมาณนี้สุกนะ อืม
รุ่งเช้าวันใหม่ พี่เลี้ยงที่ไม่รู้ว่าถูกข้างนอกนินทาตื่นตั้งแต่ตีห้า
อืม
เสียงหมัดกระแทกบางสิ่งเรียกเธอรีบออกมาดู ปรากฏว่าห้องรับแขกที่กั้นระหว่างห้องนอนสองฝั่ง
นุ่ม
มีนายไม้กำลังอวดหุ่นล่ำเตะต่อยกระสอบทรายปูออกกำลังกายอยู่
นี่ นุ่มอร่อย เหมือนเป็ดพะโล้เลยนะครับผม
อากาศเย็นอยู่บ้าง แต่คนชอบเสียเหงื่อก็ยังถอดเสื้อ กางเกงนอนขาสั้นเอวค่อนไปทางต่ำ
อืม
ผมที่มักปลกหน้าถูกเสยไปด้านหลัง ปรากฏเป็น ใบหน้าคล้ายฉลามแต่ว่าคมเข้มกว่า
very good ผมว่าแล้ว ตัวไอ้พนันกินได้ไง
แก้วตารีบหลุบสายตามองต่ำ เธอถืออุปกรณ์ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำเป็นอันดับแรก
<laughs> หุย พี่ สุดยอด
พอสดชื่นแล้วก็เข้าครัวที่อยู่นอกชานบ้าน
อืม
แล้วปรุงอาหารเช้าออกมา ทุกอย่างล้วนอยู่ในสายตาของเจ้านายหนุ่ม ไม้อายุสามสิบกว่าแล้ว เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มเลือดร้อนที่เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้
ชิมนะครับผม
กลิ่นกายสาวหลังอาบน้ำใหม่ๆ ไม่ค่อยได้กระตุ้นเขามากเท่าไหร่นัก สเปคของไม้ก็คือ ชอบคนเซ็กซี่ หน้าคมสวย
<laughs>
เด็กที่เคยเลี้ยงไว้ในเมืองก็เป็นแบบนั้น ซึ่งแตกต่างจากร่างท้วมผิวขาวละออ แล้วก็ใบหน้าอ่อนหวานอย่างแก้วตา
อืม
อาหารมื้อแรกฝีมือพี่เลี้ยงคนใหม่ดูเข้าที เป็นข้าวผัดไข่กับต้มจืดฟัก ของไม้ แก้วตาเพิ่มเนื้อย่างแบบสุกพอดีให้เขาอีกชิ้นโต ซึ่งนั้นทำให้ชายหนุ่มพึงพอใจเป็นอย่างมาก
ก็บอก
ฉลามเองก็กินไม่ยาก แต่ก็ไม่ค่อยทานผัก แก้วตาชินกับการเลี้ยงเด็กเธอจึงเพิ่มนมปั่นใส่อะโวคาโดและแครอทให้
ลองลองชิมตับแล้วครับผม เพราะว่าตับจะกลิ่นแรงสุด ถ้าตับ
สีสันดูน่ารับประทาน
มีกลิ่นก็คือว่า
อีกทั้งยังมีรสชาติหวานมัน
ไม่ทั่วนะ
จนฉลามดื่มไปถึงสองแก้ว
อืมหอมไม่ใช่เลย
ต่อไปก็ทำน้ำปั่นเผื่อฉันด้วยล่ะ เจ้าของบ้านปลายตามองลูกชายที่อิ่มจนลูบท้องป้อยๆ
อืม โอ้
จากนั้นก็หิ้วปิ่นโต ซึ่งแก้วตาเตรียมไว้ให้ออกไปทำงาน
เอาไว้
ฉลามชอบพี่เลี้ยงคนใหม่นี้มาก นอกจากทำอาหารอร่อย
ของตัวใหม่ตัวใหม่
เธอก็ยังสอนหนังสือสนุก
มีกับข้าว
แก้วตาไม่ได้สอนเหมือนที่โรงเรียน
อืม
เธอพาฉลามร้องเพลง้
โอ
กอไก่ เอ บี ซี แล้วก็มีเพลงน่ารักอีกมากมาย สายมาก็พาวาดรูป
เอ๊ะชิมเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนจะจูงมือฉลามออกไปเก็บใบไม้ข้างนอก เพื่อมาทำงานศิลปะจากธรรมชาติ
อืม
หลังจากทานอาหารเที่ยงด้วยกัน เป็นข้าวไก่ทอดกับน้ำผักปั่น ฉลามก็ตาปรือ
ก็มาลองทำกินกันดูนะครับผม ประมาณนี้สำหรับเมนู
แก้วตาดูแล้วเห็นสมควรพาเขาเข้านอน
หนูหมักพะโล้นะครับผมย่าง
จึงพาไปอาบน้ำ กล่อมด้วยนิทานอีกสองเรื่อง
อืม
เด็กชายก็หลับปุ๋ยในเวลาบ่ายโมงครึ่งพอดิบพอดี หญิงสาวไม่ได้รับหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน หมายบอกว่าจะมีคนเข้ามาทำความ
น้าคอยเอาไม้ผิดแล้ว
ก็พะโล้ที่ใช้ก็เป็นพะโล้ตาฟ้าไทยนะครับผม
สะอาดทุกวันอาทิตย์ กระนั้น บ้านที่มีเด็กอยู่ก็ย่อมรกอยู่บ้าง
อร่อยประหยัด
พักจนหายเหนื่อยแล้ว เธอจึงเก็บกวาดบ้าน
อืมอะไรนะลืม
ในระหว่างที่เปิดเพลงจากมือถือฟังไปด้วย
แล้วขึ้นมาบนนี้นะครับผมนี่
ที่นี่มีน้ำมีไฟครบ
<laughs>
ขาดแค่สัญญาณโทรศัพท์
นุ่ม
ไม่ต้องพูดถึงอินเทอร์เน็ตเลย
หอม
เพราะมันมาไม่ถึง
ดับกลิ่นเฉพาะ
อุปกรณ์สี่เหลี่ยมจึงไม่มีค่าที่นี่ เธอเห็นว่านายไม้มีวิทยุติดตัว
กลิ่นกำลังดีกลิ่นไม่แรง สำหรับกลิ่นพะโล้นะ
กระเป๋าหลังยังพกโทรศัพท์ดาวเทียมเครื่องใหม่เอี่ยม เอาไว้สื่อสารกับคนเมือง สวัสดีจ้า มีคนอยู่ไหมเอ่ย มีคนอยู่ไหมจ้า เสียงเรียกพร้อมเคาะประตูดังขึ้นข้างนอก
ก็สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะครับผมผมให้
แก้วตาไม่ได้ปิดประตูบ้าน แต่คนมาใหม่ก็ไม่กล้าเดินเข้าบ้านที่ไหนด้วยจ้า
สิบเต็มสิบ เจอกันอี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย
สาวแนะนำตัวอย่างเป็นกันเอง